สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมทาโร่นะครับ ในเกมนี้เป็นเกม Snowball นะ ต้องบอกก่อน แล้วก็เป็นเกมที่แบบนานๆทีที่ผมจะกดโซโล่แล้วเจอเพื่อนร่วมทีมที่เล่นกันค่อนข้างจะดีมากๆนะครับเรียกได้ว่าแบบนานมากๆนะก็จะเจอ <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำการเดินเกมของ mage นะครับ ว่าเฮ้ยในช่วงต้นเกมเนี่ยเราควรเดินเกมยังไงนะครับ เพื่อแบบให้เกิดประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมนะ อ่ะโอเคยังไงพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันได้เลยครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะ ก็นะครับสำหรับ mage นะครับ เวลาที่เราเคลียร์ wave แรกเนี่ยเสร็จนะ ให้เราเนี่ยไปโฟกัสในการการ buff ให้เพื่อนนะครับ ก็คือตอนนี้เพื่อนเราเริ่ม buff ฟ้านะ พอผมเคลียร์เลนกลางเสร็จเนี่ยผมจะเดินกักไปทางด้านขวานะครับ เพื่อให้ฝั่งข้ามเนี่ยไม่สามารถเข้ามาเวทป่าเราได้นะ แล้วก็ตอนนี้เราเห็นฝั่งข้ามเนี่ยทั้งหมดสี่คนแล้วเนาะ ยกเว้น jungle ฝั่งเขานะครับ แต่ก็คาดคะเนว่าเขาอาจจะฟาร์มแดง หรือว่าฟาร์มฟ้านะครับ แต่โดยปกติน่าจะฟาร์มฟ้านะ อันนี้เราก็เลยเดินกักทางด้านขวานะครับ อ่า พยายามเดินกักตรงนี้นะ อ่า อาจจะไม่ได้เดินสูงมากเพราะว่าเราไม่มี roam มาด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วอันนี้ก็ไม่ใช่ตายตัวนะ ไม่ได้หมายความว่าเดินอย่างนี้ตลอดนะครับ ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเดินขึ้นไป gank off lane เลยก็ได้ ต้องดูนะว่าเลนไหนเกิดความได้เปรียบเราไปแล้วได้อะไรหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเราไปแล้วไม่ได้นะ ก็ไม่จำเป็นต้องแบบเดินไปไหนไกลนะครับ ก็เดินกักๆตรงป่านั่นแหละ เพื่อที่ให้เพื่อนเราเนี่ยไม่โดนเวทนะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้ง่ายด้วย แล้วก็ตอนนี้ฉี่เหมือนจะมารับ wave กลางนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ผม tag ป่ามาแล้วนะ ผมก็น่าจะหาเลเวลสี่ได้อยู่นะครับ แต่ตอนนี้โป๊กสวย พอโป๊กโดนนะครับ แล้วจังหวะนี้ฉี่เข้ามาเล่น แล้วก็ flick ไปโป๊กนิดนึงครับ แต่ว่าไม่ตายนะ แต่ฝั่งข้ามตอนนี้ค่อนข้างเจ็บเลยครับ แล้วก็ผมเจ็บนะ เดินมาเก็บเลือดหลังป้อมนิดนึง แต่เพื่อนเรายังเล่นอยู่ครับ ตอนนี้เสียอาดูอินไปแล้ว แล้วโอ้โห ไม่ตายอีกแล้วนะ มีหน้าด้านซ้ายนิดนึงครับ ตรงผู้แมวนะ ก็โป๊กเช็คไปครับ แต่ว่าไม่เจอนะ แล้วฉี่เดินมา เอายีน่าใส่เฉยเลย ยีน่านี่เลือดน้อยจะจัดนะ ไปเปิดฉี่นะครับ ตายเองนะ ก็แลกกันไปคนละหนึ่งคิวครับ แต่เขาได้ first blood นะ เออ สิ่งที่หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดอีกอย่างหนึ่งนะครับ เข้าใจผิดแบบมากๆด้วย คือบางคนอ่ะ มาเข้าใจว่าเล่น mage อ่ะ ต้องรีบไปเติมเลน carry นะ ต้องไปเติมเลน carry เล่น mage เคลียร์ wave กลางเสร็จไปเติมเลน carry จริงๆไม่ใช่นะครับ mage มันยืดหยุ่นกว่านั้นนะ มันไม่ได้หมายความว่าต้องไปเติมเลนไหนเลนหนึ่งนะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเดินแบบนี้แบบนั้นตลอดนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ในเกมอ่ะ เออ แต่โดยปกติเนี่ยผมมักจะนี้อ่าเลือกไปที่การกัน buff นะ โอ้ตอนนี้เขาเปิดทางหน้าของ Dark ครับรอเล่นอยู่นะ Dark ยกแล้วผม poke ต่อเลยครับ แล้วจังหวะนี้ฉี่เข้ามาเล่นผักสวยๆครับเก็บคีร่ามาได้ก่อนแต่ว่าน่าจะไม่ได้แพนด้านะผมไม่มี skill แล้ว ถ้าผมมี flick เนี่ยก็น่าจะพอเล่นได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่มี skill อะไรแล้วนะก็พอนะครับเดี๋ยวกักเล่นบนอีกรอบหนึ่งกักเล่นบนอีกรอบหนึ่งเพราะว่ายังไงจำนวนคนด้านล่างเนี่ยพอๆกันอยู่แล้วนะก็มาเล่นตรงนี้นะครับ มาเล่นตรงนี้รอนะ เอาแล้วฉี่เราเก็บได้ครับสวยเมื่อกี้ผมก็กดดันแพนด้าด้วยแหละไม่ให้เขาไปเคลียร์ wave ง่ายนะครับ จำนวนคนด้านล่างเยอะกว่าก็เก็บ kill คีร่ามาได้อีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ mana ผมแบบหมดแล้ว <laughs> น่าจะต้องรีนะครับเดี๋ยวเคลียร์ vanguard ตัวนี้แล้วก็รีแล้ว สังเกตนะว่าผมไม่ได้ไปเติมใน carry บ่อยนะครับ ก็ carry เราชนะทางหนึ่ง carry เราชนะทางสองอารุยเนี่ยไปยืนแช่กับเลน carry นะครับผมเนี่ยก็เลยพยายามเดินแบบ นิดนึงเดินไปด้านบนนิดนึงหลบยีน่าด้วยนะครับหลบอ่า mage ฝั่งตรงข้ามด้วยเพราะว่าสองหนึ่งมันสู้ยากนะ ตอนนี้ก็ลงมาที่ด้านล่างครับเดี๋ยว poke ใส่ carry เขานิดนึงแต่ว่า carry เขาออกไปได้นะ แต่ไปสู่เราซูมสวยครับ ก็เป็น timing มาเล่นด้านล่างมากนะ อย่าไปแบบโผล่บนตลอดเขาก็รู้นะครับโผล่ล่างตลอดเขาก็รู้นะพยายามแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเล่นบ้างนะครับ ก็มากดดันด้านล่างมากนะจังหวะนี้ก็ poke ใส่ mage เขาไปนะเจ็บเหมือนกันนะครับ mage เขาเจ็บนะตอนนี้ตรงกลางน่าจะได้นะผักสวยมาก เฮ้ยโห ไม่มีรองเท้ากันซีซีนะแต่สุดท้ายก็เก็บมาได้สองนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นเกมนำแล้วนะ เวลาที่เกมนำก็พยายามเล่นแบบกดดันเยอะๆนิดนึงครับให้เขาแบบรับ wave ยากทำอะไรยากนิดนึงนะ มันจะทำให้เขายิ่งจนไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เคลียร์ wave กลางเสร็จนะ แล้วก็ลงมาเล่นด้านล่างเลยครับคีร่าเนี่ยติด wave กลางนะยังไงจำนวนคนด้านล่างเราเยอะกว่านะครับสามารถได้บอมได้นะ แล้วก็จังหวะนี้ได้เข้ามาครับแต่ยีน่านี่ flick ทุบสวนไปเลย โอเคได้มาหนึ่งนะ ปล่อยเพื่อนเปิดมังกรไปเลยครับน่าจะได้อยู่แล้ว คิดว่าน่าจะได้ไม่ยากนะ ก็ได้ buff มังกรมาครับตอนนี้ damage เราเยอะกว่าแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวฉี่โดนกดนะขึ้นไปเติมเลนด้านบนครับเห็นไหมว่าผมก็ไม่ได้เดินไป carry ตลอดนะ ผมก็เปลี่ยนขึ้นมาเล่น timing ด้านบนครับ คือฉี่อาจจะโดนเนี่ย ก็ต้องแบบคอยดูนิดนึงนะครับ แล้วตอนนี้เหมือนฉี่จะว้าไหมผมก็ไล่เช็คแพนด้าครับแล้วก็เหมือนจะเจอนะฉี่เนี่ยมุดพุ่มไปแล้วนะเพื่อนๆสังเกตนะช็อตนี้นะฉี่มุดพุ่มไปแล้วนะครับตอนนี้ผม poke เจอแพนด้าแล้วก็คีร่านะ ผมก็แกล้งมาเคลียร์ wave ตรงนี้ครับ ล่อๆนะครับยังไม่รีบเคลียร์มากนะแต่ดึงๆไว้นะครับแล้วก็เจ้าหนีมุดออกมาแล้วก็มุดหลบไปหนึ่งทีครับเรียบร้อยนะ ก็อันนี้เป็นการล่อซื้อนะครับก็เนียนนิดนึงเพราะว่าเหมือนจะ ทำตัวเองเหมือนแบบเอ้ยเคลียร์ creep นะมีคนเดียวอะไรเงี้ยเก็บ skill ไว้หลบนะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับมีฉี่ด้วย ตอนนี้ก็เลยเป็น play สวยๆนะครับ ยิ่งทำให้ฝั่งข้ามเล่นยากเข้าไปอีก เพราะว่า offlane เรา snowball แล้ว offlane เรา snowball แล้ว ตัวแพนด้าเนี่ยโดนกดแล้วนะครับ แปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าคีร่าเนี่ยถ้าเกิดอยากให้แพนด้าเล่นได้นะครับ ก็ต้องขึ้นมาเล่นกับฉีเยอะๆ แต่ถ้าเกิดแบบกดฉี่ไม่ลงก็ลำบากอีกนะครับ แล้วใช่ว่ากดฉี่ง่ายด้วยนะ ตอนนี้ก็กดดันที่ด้านล่างต่อครับ ตอนนี้เราถ้าได้ป้อมตรงกลางมาน่าจะเล่นง่ายนะ ฝั่งข้ามก็พยายามเหนียวตรงกลางไว้นะครับ ส่วนเลนล่างเรานี่กดจับยาวนะ เห็นไหมพอเราขึ้นมาเล่นกับฉีจังหวะหนึ่งอะฉีตอนนี้มีของมีการเงินแล้ว คนก็ต้องเสียคนเนี่ยไปเล่นกับฉีเยอะขึ้น ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะเสียจำนวนคนไปทำให้เลนอื่นของเราเนี่ยก็เกิดความได้เปรียบ เห็นไหมว่าการเล่นเกมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไป carry เสมอไปนะ การทำแบบนี้ก็ทำให้เราได้เปรียบ ในเลน carry ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราเล่นอยู่นะ แต่น่าจะไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวกดดันเอาป้อมนะ น่าจะเอาได้อยู่นะครับ ฉี่นี่คือแบบเล่นรู้มือสุดๆเลยนะ แล้วเหมือนโหเอลสูเราไม่รอดนะครับ ตอนนี้ก็มาโป๊กต่อ damage ไปเลยครับ ดึงๆออกมานะ แล้วอุ้ย เฮ้ยเอเลนอร์เล่นสวยจัดเลยจังหวะนี้ แต่ว่ายังไม่สามารถเก็บไฮยาเตะมาได้นะครับ แต่ว่าเล่นสวยมาก มียีน่าทางด้านขวานะ เห็นแป๊บๆนะครับ แล้วอาดูอินเราไล่ <laughs> อาดูอินโซโล่ยีน่าเลยเหรอ แต่ยีน่านี่เป็น roam นะครับ
ถูกส่งออกไปแล้ว
ตอนนี้ก็เดี๋ยวกักตรงนี้นะ แล้วให้เพื่อนเปิดทางด้านของ dark นะครับ เรากักตรงนี้เพราะว่าอา mage เนี่ยที่ต้องมากักอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า mage อ่ะมันมี skill ระยะไกลนะครับ แปลว่ามันสามารถอ่าขาดฝั่งข้ามได้ตั้งแต่ไกลๆเลย แต่ถ้าเป็นแบบ offlane อะไรเงี้ยฝั่งข้ามก็จะเดินลึกเข้ามาได้นะครับ ถึงจะสามารถเล่นได้นะ ด้วยระยะนะครับ ก็เลยเป็น mage ที่มักจะต้องมาโซนโซนนิดนึงนะ แต่จริงๆก็ควรเป็น mage กับ offlane นะครับ ที่มาโซนโซนกักๆให้นะ หรืออาจจะเป็น offlane ที่มาไล่ให้ก็ได้นะครับ แล้ว mage เนี่ยคอยเสริม damage ให้นะ เวลาที่เอา object นะ แล้ว จังหวะนี้แพนด้าโดนตรงกลางนะครับ ผมก็เข้ามา poke ไฮยาเตะนะ ไฮยาเตะเรียกได้ว่าเดินหลุดมานิดนึงนะครับ ก็โดน poke ไปนะ อ่า ตอนนี้ก็ กดดันหน้าบ้านเลยครับ มี Vanguard เข้าด้านล่างนะป้อมด้านล่างนี้น่าจะได้นะครับเอ้ย สวย โหเฮ้ยเกือบเกือบแตก <laughs> เกือบแตก แต่ผมยังไม่ตายนะครับแล้วจังหวะนี้ก็มาปวดหัวป้อมนะ ฉี่เล่นสวยอีกแล้วนะครับ เฮ้ยแบบนี้น่าจะจบบ้านได้เลยเนี่ย จบได้ไหม โอเคน่าจะไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวเราได้ป้อมด้านล่างแล้วเดี๋ยวเพื่อนน่าจะกดดันต่อนะแต่ผมเนี่ยน่าจะปล่อยก่อนนะครับน่าจะปล่อยก่อนนะ แล้วก็อาจจะกลับไปรีนะครับ แล้วก็เหมือนเห็นแพนด้าแบบๆเข้ามาหรือเปล่าเข้าไหม เข้านะครับจังหวะนี้แล้วแพนด้ามาทำไม แพนด้ามาทำไม เรียบร้อยหายไปเลยนะ อาจจะแบบมีข้อมูลอะไรหรือเปล่าอย่างนี้เข้ามาดื้อๆนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วยรวบตัว
สกอร์ส่วนตัวเนี่ยผมสามศูนย์หกนะครับแต่จริงๆผมก็ทำเกมค่อนข้างเยอะนะ เรียกได้ว่าแบบเดินไปกดดันตรงนู้นตรงนี้ทีเอาจริงๆผมน่าจะเป็นคนทำเกมหลักในทีมเลยนะเพราะว่า roam เราอะ ไปเดินแช่กับ carry เลยนะครับน่าจะมาด้วยกันนะแต่จริงๆ roam เรา ไม่ควรเดินแช่อย่างนั้นนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเกมมัน เกมมันชนะอะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้โป๊เก็บ พ่อมดไปนะ wave นี้น่าจะจบได้นะครับ อ่าพยายามกดดันนะ จบได้ปะเนี่ย น่าจะได้นะผมว่าน่าจะได้นะครับ เฮ้ยแต่เวฟไม่มีแล้วอะดิ แต่เพื่อนเราก็ยังขึงหน้าบ้านอยู่นะ ด้วยจำนวนคนนะครับแต่ว่าเอลสูเราเจ็บจัดนะเพื่อน หามุมเล่นอยู่นะครับเราจังหวะนี้โป๊กต่อไปนะ เวฟเข้าแล้วครับเวฟเข้าแล้วว่าไงเพื่อนเฮ้ยผักสวยๆแล้วผมเข้ามาโป๊กครับจังหวะนี้ขวนเข้าไปอ่าจะจบบ้านไปที่เรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวผมสรุปการเดินเกมของ mage คร่าวๆให้นะ ก็ mage นะครับใน wave แรกเนี่ยเราพยายามเคลียร์แล้วก็เป็นไปได้เนี่ยให้เดินไปโซน buff ฝั่งตรงข้ามที่ป่าเราไม่ได้ฟาร์มนะครับเพื่อให้ป่าเราเนี่ยมีพื้นที่ในการฟาร์มแล้วก็ไม่โดนแบบว่าไม่โดนเวทได้ง่ายนะ แล้วก็ส่วนการเดินเกมต่างๆเดี๋ยวเราให้อิงจากสถานการณ์ในเกมครับว่าเฮ้ยเลนเนี้ยเกิดความได้เปรียบไหมเราไปแล้วเราทำอะไรได้บ้างไปเพื่ออะไรนะครับเราต้องหาเหตุผลด้วยนะ ก็สำหรับการเล่น Liliana ของผมในตานี้ประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วย ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย